Day two พลังคำพูดดึงดูดความโชคดีในทุกด้านของชีวิต บันทึกแห่งฟ้าเปลี่ยนชะตา ลิขิตชีวิตใหม่ Day two บันทึกแห่งฟ้าที่รักของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้พบกับครูบาอาจารย์ที่แท้จริง ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ในทุกมิติให้กับฉันได้อย่างไม่บิดเบือน ฉันขอบคุณตัวเองที่เปิดใจเรียนรู้และพัฒนาในพลังงานที่มองไม่เห็น ฉันเปิดใจเลือกรับพลังงานบริสุทธิ์ และฉันไม่อนุญาตให้พลังงานลบเข้ามาสู่ชีวิตของฉันตลอดกาล ฉันขอบคุณหัวใจทองคำฝังเพชรที่แข็งแกร่งของฉัน ที่นำพาชีวิตของฉันให้มาถึงจุดนี้ได้อย่างสง่างาม ฉันขอบคุณมือทองคำฝังเพชร มือแห่งเทพไมดัส ที่เนรมิตชีวิตของฉันให้ยอดเยี่ยม หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณทุกอนุเซลล์ดีๆ ในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างมีระบบสมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณร่างกายที่เปิดรับพลังงานจากพระผู้สร้าง เป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์ได้อย่างทรงพลังอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันขอบคุณสมองทองคำฝังเพชรที่เปิดรับการเรียนรู้จากห้องสมุดจักรวาลได้อย่างไร้ขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ฉันขอบคุณความยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ฉันขอบคุณจิตแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และไปต่อในด้านดีเสมอ ฉันอนุญาตให้พลังงานดีรายล้อมรอบตัวฉัน ฉันอนุญาตให้คนดีที่มีจิตบริสุทธิ์พร้อมพลิกชีวิตได้พบฉันเท่านั้น ใครที่ไม่ใช่พลังงานลบๆใดๆที่เข้ามา ขอให้จักรวาลปัดออกไปให้หมด ฉันเรียนรู้เพื่อส่งต่อ ฉันเรียนรู้เพื่อลงมือทำให้เป็นที่ประจักษ์ เพื่อคนที่เดินตามให้ได้ตื่นรู้เช่นเดียวกันกับฉัน ฉันเรียนรู้เพื่อทำหน้าที่ทำภารกิจที่ได้รับจากจักรวาล ฉันเรียนรู้เพื่อเสกสร้าง ดลบันดาลชีวิตของฉัน และผู้คนมากมายให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม เขาเหล่านั้นมีความสุขเมื่อได้พบฉัน ในทุกมิติ ฉันเห็นแสงสว่างของฉันส่งไปให้ผู้คนที่ฉันได้พบเจอเสมอ ฉันคือผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่จำเป็นต้องทำ และสิ่งนั้นยังเป็นประโยชน์ให้กับผู้คน คืนคุณกลับสู่จักรวาลแห่งนี้เสมอ Krujasmine Grandmaster Soul Family